เล่าชีวิตการทำงานครับผม
เป็นพนักงานร้านกาแฟ
อ๋อ บาริสต้า
ก็คือเหมือนไปช่วยแต่ว่า
เป็นผู้ช่วย
มึงไปเฝ้าร้านทุกที่ที่มึงทำงานมามึงไปเฝ้าให้เขา พี่น้องสีสวัสดีจ้า
เย้
มาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ทุกคนแต่งตัวธีมทำงานกันเป็นอย่างดี
ค่ะ ใช่
ใช่
คุณปาล์มเป็นอะไรยังไงฮะเล่าสิ
เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ ใส่สูทค่ะ ก็คือรับบทแบบนางประชุม
โอเคแล้วคุณจิ๋ว
รับบทนางไม่มีเสื้อเชิ้ตค่ะ <laughs> เลยต้องใส่เป็นเสื้อคอเต่า
อ๋อ โอเคแล้วคุณปอย
ผมชายน้อยผม
ไม่ได้เป็นบ้านไทยดอง
ก็เป็นแนวนั่นแหละ Nope. หลายหลากหลาย
ก็หลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย หลากหลาย
หลากหลายน้องก้อนที่ใส่เสื้อเชิ้ตแฝงความธรรมชาติเราไม่อยากให้มันดูเป็นเมืองมากเกินไป
อ๋อ
ก็เลยเอาหมวกเดินป่า
มึงเคยปลูกต้นไม้สักต้นเหรอ
ไม่เคยแต่ว่าชอบดูคลิปปลูกต้นไม้ วันนี้ที่ใส่ชุดทำงานกันไม่ใช่อะไร
อืมไม่มีเสื้อผ้าแล้ว
นะครับ ไม่มีเสื้อผ้าแล้ว มีแต่ว่าลูกเพจของเราเนี่ยชอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาระมี
ฉลาดกันนะพูดถึง ฉลาดนะ
ฉลาดตั้งแต่เลือกดูช่องนี้แล้วแหละ
ชอบ เป็นเรื่องสาระแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยากรู้ในเรื่องของการทำงานการเรียนอะไรอย่างนี้ก็จะเรียกร้องมาเยอะพิเศษวันนี้เราเลยจับตรงนั้นมาแล้วก็มาเอาใจลูกเพจทุกคนกับคลิปในวันนี้ก็คือเล่าชีวิตการทำงานครับผม
อืม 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 อืม
ง่ายๆเลย
อืม
ก็จะมาเล่าชีวิตการทำงานของพี่น้องป .4 ว่าก่อนวันนี้จะมานั่งตรงนี้เนี่ยทำงานอะไรกันมาบ้าง
อืม อืม ทั้งชีวิตที่เคยผ่านมาเลย
เราทั้งชีวิต
โอ
ใช่
เลย
เค
โอเค
ว่าเราทำอะไรแล้วแบบมันมีวิธีการอะไรยังไง
อืม
เพื่อไม่ให้มันเป็นการที่ล่องลอยไปไหน
อืม
อ่า
เราก็จะมีแบ่งออกเป็นหมวด
อืม
แบ่งออกเป็น3หมวดหมวดที่1ก็คือก่อนเรียนจบหมวดที่2ก็คืองานที่1หลังเรียนจบ
อืม อืม อืม
หมวดที่2ก็คืองานที่2หลังเรียนจบ
อืม อืม
โอเคอ่ะงั้นเราเริ่มเลยนะครับจากก่อนเรียนจบ
ก่อนเรียนจบเนี่ย อุ้ยจริงๆทำมาเยอะนะทำมาหลายอย่างถ้า
อุ้ย
ยัง
มึงเป็นหนุ่มกรรชัยเหรอ
ไม่ได้ อาชีพแรกในชีวิตเลยคือเป็นคุณครู
เฮ้ยเป็นครูได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย โง่ๆอย่างมึงเนี่ยนะ
ตอนนั้นอยู่ม.2 จะขึ้นม.3
อืม
ไปเป็น
แล้วม.3จะขึ้นมอะไร
มเต็มกระดอย ไปเป็นคุณครูสอนดนตรีซึ่งเป็นแบบดนตรีที่ควบภาษาอังกฤษ
โอ้
เฮ้ยไม่เห็นรู้เลย
ไม่เก่งทั้งคู่เลย แต่ก็ไม่เป็นได้นะ
มองอะไรอยู่
ไม่คิดอยู่ว่ามึงเนี่ยนะ
แต่ว่าไม่ได้ไปเป็นครูแบบคนเดียวนะคือไปเป็นเหมือนเป็นผู้ช่วยคุณครูเป็นเนสลี่หน่อยๆเขาก็จะ
เนสลี่เพียวไลฟ์อะนะ
นั่นเนสเล่
นั่น
เอาเนส
เพียวละ คือเพื่อนเขามาชวนคุณน้าเขาที่เป็นคุณครูสอนอยู่ที่นี่คนนี้แหละ
ตอนนั้นจิ๋วอายุเท่าไหร่
14ได้ 1,000 บาท
ต่อ
1 เดือนดีใจชิบหายตอนนั้น
คนเรียนคือใคร
เป็นเด็ก
อ๋อโอเค
1-2 ขวบก็เป็นแบบ
เออ
รู้สึกยังไง
สนุกมาก
ไม่เขาอะรู้สึกยังไงที่เอามึงไปสอน
ชอบเด็กอยู่แล้วเป็นทุนเดิมขั้นตอนการทำงานก็คือคุณครูบอกว่าช่วยเต้นให้น้องๆดูหน่อยก็ต้องเต้นให้น้อง
เออเออรักเด็ก อ๋อ
เต้นยังไงเต้นยังไง
ๆก็แบบเขาก็มีเพลงให้
ไม่ใช่กอที่เต้นที่วันนั้นเต้นยังไง
ดิงดองนะ
เก่า
อะไรนี่ กูฟังอยู่เพลินๆ
สอนเสร็จก็ต้องมาเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วยกันแล้วก็กลับบ้าน
ก็คือไปเล่นกับเด็กนั่นแหละ
คือเขาให้มึงไปเฝ้ามึงไม่เป็นครูหรอกไอ้จิ๋ว
นี่คือที่แรกทำงานครั้งแรกในชีวิตทำงานครั้งที่สองคือเป็นพนักงานกับร้านกาแฟ
อืม
อ๋อ บาริสต้า
อยู่ที่ร้านโอคอฟฟี่สาขาหาดใหญ่สมัครเสร็จสัมภาษณ์แล้วน้องปายก็ฟังไปประมาณว่าเดี๋ยววันจันทร์มาทำงาน
อืมอืม
พอวันจันทร์ไปถึงหน้าร้านเขาบอกว่ามาทำไม
เอา
เขายังไม่รับ
อ้าว
แล้วน้องปายก็ อ้าวชิบหายแล้วแล้วกูต้องทำไงล่ะกูต้องโทรให้พ่อกูมารับอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นลองมาทำดูเลยละกันกวาดพื้นถูพื้นล้างห้องน้ำ
จริงเหรอ
ทำหมดเลยแล้วก็คือเหมือนไปช่วยแต่ว่า
อ่าเป็นผู้ช่วย
มึงไปเฝ้าร้านทุกที่ที่มึงทำงานมันมึงไปเฝ้าให้เขา
แต่ที่นี่ก็ทำเป็นถ้ามีวัฟเฟิลแบบทำขนมก็ต้องทำถ้าพี่หน้าร้านไม่อยู่ก็ต้องชงเองตอนมหาลัยย้ายไปเรียนกรุงเทพก็ได้เรียนโฆษณามันก็ผลักดันให้
อ่า อ่าอ่า
เข้าอาชีพ
มันก็ผลัก
ชงกาแฟมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
พอไปเรียนโฆษณามันก็เลยต้องตัดต่อวิดีโอมันเลยต้องฝึกด้วยตัวเองแล้วตอนนั้นก็ทำ
อ่าอ่า อ่า
โอพี
OP ทำบริษัท
อ่า
OP ทำอีเวนต์ก็ชอบมาให้ตัด
อ่า
อ๋อ
ต่อ ตัดไปก็รู้แล้วว่าอ๋อกูไม่ชอบอาชีพนี้ <laughs> กูจะไม่ทำแล้ว
โอเคสามอย่าง
อะไร
ของปอยเนี่ยถ้าตอนที่มปลายเนี่ยก็คือที่โรงเรียนเนี่ยจะมีวันงานคริสต์มาสมปลายอ่ะเขาจะให้เด็กแสงทองทุกคนเนี่ยไปขายของ
อืม
ทั้งม .4 ม .5 ม .6 เลยแล้วเราก็จะได้ความรู้มานิดๆหน่อยๆจากตรงนั้นแล้วก็ตอนที่เข้ามหาลัยมาปีแรกเนี่ยไม่อยากขอตังค์พ่อแม่
อืม
อืม
ก็เลยหาอะไรทำ
อืมกูขอตลอดเลยจนจบปี 4เลย
อืมขอเหมือนกัน
อันแรกที่บอยทำก็คือ
กูขอจะทะลุปี 4
อันแรกที่บอยทำคือเพื่อนปอยมันมีเครื่องทำเคสใช่ไหม
อืม
ปอยก็เห็นแล้วว่าแบบมันน่าจะเอามาต่อยอดได้อะไรเงี้ย
อืมอ๋อเครื่องแรกนี่ของเพื่อนหรอกเหรอ
ใช่
อ๋ออืม
อืม
เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหน
เครื่องไหน เครื่องเนี่ย นั่นแหละก็ได้เครื่องนี้มาปอยก็เลยลองออกแบบเคสดูเคสขาย ก็ทำ
แบบขอแป๊บนึงนะ ไอ้กล้องนี้คือกล้องส่วนตัวของปอยกับเจ๊ปาม
ไม่ใช
ไม่เอา
ใช่ไหม
่
ไม่ใช่
ไว้ซิง
ไว้ซิง
อัดเสียง
เสียง
เสียง
ตอบให้จริงจัง กูก็เล่นมุกไปเลย
ขอโทษขอโทษ
เนี่ยก็เลยแบบเริ่มทำเป็นร้านแบบ Art Collective ที่ร้าน
อื
ก็คือแบบออกแบบเป็น
ม
อืม
คอลเลกชันแล้วก็ทำตามลายดีไซน์ไป
อืม ขายเคส
อืม
ขายเคสโทรศัพท์ที่ออกแบบเอง
อืม
อ๋อคอนเซปต์คือเป็นคอลเลกชันเหรอเลยชื่อ
ใช่ใช่
Art Collective เพิ่งรู้นะเนี่ย
คือช่วงที่บอยทำร้านเคสด้วยบอยก็เรียนด้วยใช่ไหมแล้วบอยก็ทำอีกงานหนึ่งก็คือปอยอะตอนนั้นบอยชอบกราฟิกมากเขาก็เลยไปขอตามคณะของคณะอื่นแล้วก็คณะตัวเองด้วยว่าแบบมีงานกราฟิกไหนเอามาให้บอยทำบอยทำให้ฟรี
อื
อืมโหทำฟรีเลยเหรอ
ช่วงแรกอะทำแบบนี้ฟรีเลยช่วงแรกอะ
อืม
แล้วพอหลังๆเนี้ยเขาก็เห็นเหมือนเห็นแบบ
เห็นแล้วว่างานเหี้ยมากมึงอย่าไปใช้เลยอีเจ้าเนี่ย
<laughs> ก็เลยลาออก <laughs> เขาเห็นแล้วว่าเด็กนี้ทำได้เขาก็เลยแบบเรียกไปจ้างไปทำนู่นทำนี่ทำบัตรนิสิตเกษตร
เออใช่ออกแบบบัตรนิสิตด้วย
อ๋อ
ทำบัตรนิสิตทำโปสเตอร์รุ่นช่วงปออยู่ปี2อ่ะ
รุ่นไหน
KU 74 75ประมาณนั้น
แล้วทุกวันนี้ยังใช้ใบนั้น
ไม่ใช้แล้วถ้าเขาใช้แค่3ปีเขาก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกที่ได้รู้ว่าออกแบบบัตรนิสิตนี่ดีใจไหม
ดีใจ
มัน
มันยิ่งใหญ่นะ
แต่สวยนะใบนั้นอะ
คนที่ให้ไปทำคือคณบดีคณะปอยนี่แหละพอทำ3อย่างนี้นะก็ทำไปจนแบบเกือบเรียนจบเลยก่อนเรียนจบอะปอยก็ไปลงเรียนไว้โรงเรียนวิชานอก
ไปลง โอเค
โรงเรียนอะไร
เรียกว่า
<laughs> โรงเรียนของเรานั่น <laughs> โรงเรียนวิชานอกแบบเลือกเสรีอะปอยก็ลงไปลงตามเพื่อนคือวิชาถ่ายรูป
อ๋
อื
ก็ลง
อ
ม
เรียนมาคือตอนแรกไม่ชอบถ่ายรูปเฉยๆมากเลยเพื่อนเรียนเห็นเขาบอกได้เกรดง่ายก็เลยเข้าไปเรียนด้วย
อืม
พอเข้าไปเรียนจริงๆก็ชอบมากสนุกแล้วปอยก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ไปเรียนด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วเขาถ่ายรูปเก่งเขาก็ชวนปอยไปแข่งเนี่ยของ National Geographic พอเข้าไปแข่งก็ได้เข้ารอบ
อ๋อ
เราพูดช้าๆไม่ได้
เออ
ปอย
ช้าไปช้าไป
จอ ปอยก็เข้าไปแข่งมันจะมีทั้งหมด3รอบปอยก็ชนะรอบ2มา
อืม
แต่รอบสุดท้ายไม่ชนะนะแล้วก็พอเรามีความรู้เรื่องการถ่ายรูปใช่ไหมปอยก็เลยมาเปิดเพจเราเขียน
อ๋
อ๋อ
เพราะว่า
อ
เล่าแบบมีที่มาจังว่าเล่าแบบดูมีความรู้
เออ
เราเขียนแฟนถ่ายมันก็คือผสมระหว่างถ่ายรูปกับทำกราฟิก
โอเค
โอเค แค่แต่ตอนที่ปอยขายเคสมือถือร้านอาร์ตนะคือรุ่งเรืองมากเลยนะได้ไปขายที่สิงคโปร์ด้วยนะ
อ๋อ
ที่เคยเล่าไว้ครั้งที่แล้ว
คือ คือมันไม่ใช่ว่าใครจะไปก็ได้นะแบบใครขอสมัครไปขาย
เออ
ต้องโง่เท่านั้น
<laughs> ต้องจ่ายใต้โต๊ะ เออ
แสนกว่าบาทที่กูจ่ายไป
ไม่ก็คือเขาต้องมาเขาต้องคัดนะว่าร้านไหนดังอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะเอาไปขาย
คัด
โอเคของเจ๊เนี่ยตอนช่วงม.2 เจ๊ชอบวาดรูปตอนนั้น
เออจำได้นี่จำได้โคตรแม่นเลย
เออ เจ๊ก็จะวาดให้เพื่อนเงี้ยเพื่อนเขาจะมีแบบชอบรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเออชอบรุ่นน้องเขาก็จะมาแบบบอกเจ๊ว่าแบบ
อืม อ่า
story ของเขาอะมันเป็นแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็จะวาดเป็นช่องเป็นช่องสามช่องเออแล้วก็เอาไปเคลือบก็ขายแบบเด็กๆอ่ะ20
อ๋อ อ่า
บาทอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลิกไป
อืม อืม
ค่าเครือมัน20กว่าบาท ขาย 20
ทำไมเลิกไปอ่ะ
เหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยคือแบบค่าเคลือบก็คือ20
แทนที่จะคิด50อะไรก็ว่าไป
เรื่องธุรกิจยังไม่ได้เลย
เออโอเคขอถอดเสื้อเพราะว่าร้อน
อืม
หลังจากนั้นน่ะก็จะส่วนใหญ่จะเป็นการค้าขายแบบ
อืม
ขายไปขายรองเท้าเออที่กรุงเทพที่ตอนนั้นแบบปิดเทอมที่พวกเราไปขายกัน
ไปขายรองเท้าอะไรวะ
รองเท้านะ
รองเท้าหมาม้าเหรออ๋อ
ไปรับมาจากสำเพ็งแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดอันนั้นก็ขายได้แบบช่วงหนึ่งช่วงปิดเทอมอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม เอาไปด้วยปะ
เคยไปที่ที่ขายดีสุดเนี่ยเรียกว่าตลาดลานทราย
อืม
เออใช่
ขายดียังไง
ทักเอาไว้
ขายแบบหยิบไม่ทันอ่ะคนมารุม
จริงเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
คือไม่รู้มันเพราะอะไรคือสภาพที่ไปตอนนั้นเนี่ยคืออับเฉามากเรียกว่าแม่หนึ่งกับลูกสอง ลูกก็อ้วนๆไม่ได้อยากจะมา แต่เห็นก็ไม่อยากให้แม่ทำอยู่คนเดียววิธีการก็คือเอารองเท้าเนี่ยใส่ถุง
ใส่ถุง
พลาสติกอืม
ใหญ่ๆถุงหนึ่งเนี่ยประมาณ30คู่
เออ เฮ้ยไม่ถึงเนาะ
20คู่ประมาณนั้นแต่ว่าถุงประมาณเนี้ย
เออ 20 เออถุงใหญ่
อืม
ถือกันไปคนละ 3-4 ถุง
อืม
ไปยังไง
เอาขาไปนั่งสามล้อขากลับนั่งสองแถวพอไปถึงนะคือตลาดพวกนี้เขาจะมีเจ้าประจำ
แบบ เออ
อืม
ที่เขามาประจำอยู่แล้ว
อืม
เออ
เจ้าประจำเขาก็จะมีโต๊ะเขาจำได้อยู่ข้างๆร้านมีด
ใช่ ใช่ใช่
อ่า
ร้านขายพวกมีดที่แบบไม่ใช่มีดอีโต้นะมีดสวยงามอ่ะมีดเอาไว้แบบว่า
เออเออเออ แกะสลักอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของเขาอ่ะคนเดียวอ่ะ4แผงอ่ะยาวเลย
อ่า
แล้วมีดวางเลยแล้วเขามีเก้าอี้มีพัดลมของเขา
อืม เออ มี
เออ
มีทีวีเล็กๆคือแบบนอนได้อ่ะ
เต็นท์มีเออ เออ
เออ
ของเราไปอ่ะมีแค่นี้ มีแค่ถุง
อ๋อไม่มีเก้าอี้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่รู้เหี้ยอะไรเลย3คน
เสื้อ เสื้อผืนหมอนใบ
ไม่มีเสื่อไม่มีหมอน มีแค่เนี้ยมีไอ้ถุงเวนเนี่ยไอ้ถุงรองเท้าเนี่ยแล้วพอไปถึงเขาก็มีคนมาชี้เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> เรื่อง อะไรนะ เดี๋ยวโอพีอะไรมึงให้มันเล่า
ไป
แล้วตอนนั้นน่ะม้าไม่อยู่ คือแบบว่าม้าแบบไปทำอะไรสักอย่างแล้วให้น้องบอมกับก๊อเหมือนเรียงรองเท้า
เอา
เออเออ
เพื่อที่จะเตรียมขาย
เออ
เออในระหว่างที่เรียงเรียงเรียงคนมันก็เข้ามาเรื่อยๆคือแบบตอนแรกเข้ามาคนหนึ่งสองคนสักพักก็มาเป็นแบบ10เลยเว้ยแล้วก็แบบเราก็แบบหยิบของกันหยิบเงิน
อืม
เขาก็แย่งกันซื้ออะไรอย่างเงี้ยป่ะ
แบบ แย่งเลย
แย่งกัน
จริงเหรอ
เป็นการแย่ง
ซื้อ
มีเอารองเท้าให้
เลย
คือก่อนที่เราจะวางของกันอะเจร้านมีดข้างๆก็จำภาพเลยเขานั่งพัดอยู่แล้วก็หันมา ไม่น่าจะขายได้
เนี่ย
แต่เขาไม่ได้พูดแบบว่า
ไม่ได้
ดูถูกเออ
เขาประเมินตามประสบการณ์เขา
ขายอยู่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเองเนาะ
จริงเหรอ
แล้วคุณป้าขายมีดนี่แหละก็ถามว่ากลับแล้วเหรอ กลับแล้วค่ะ
แล้วคือทั้งหมดทุกคู่เลยเหรอ
หมด
หมดทุกคู่ที่เอาไปเลย
ตอนกลับก็พับถุงอ่ะ
หมดแบบหมดเกลี้ยงอ่ะ
ทุกวันนี้กูยังงงอยู่เลย
แถวนั้นมันไม่มีขายรองเท้า
เยอะๆเนี่ย มัน
ไม่รู้ไม่เพราะว่ายังไม่ได้เดินยังไม่ได้ทำอะไรเลยเรียงยังเรียงไม่เสร็จเลยอ่ะ
มาเป็นไงตอนนั้นดีใจไหม
ม้าไปซื้อน้ำมากลับมาม้าหุ้ยทำไมคนเยอะจังม้าตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ม้าก็เข้ามาช่วยไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีทางให้เข้าเลยคนมุง
จริงเหรอมาก็ยืน6 โมงกว่า
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนมหาลัยก็เป็นค้าขายเหมือนกันคือชอบขายไม่มีอะไรตามตลาดนัดนี่แหละไปเจเจ
อืม
ไปขายกับเพื่อนขายเสื้อ
จริงเหรอ
ขายเสื้อของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
เอาเสื้อมาจากไหน
เสื้อมือสอง
เสื้อมือสองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมือสอง
แค่นี้โอเค
โอเค อ่ะของกอ
อืมอย่าเล่าเรื่องรองเท้าอีกนะ
ธุรกิจแรกที่กอทำก็คือกอเปิดร้านเช่าการ์ตูนตอนนั้นอยู่ประมาณป .2 ป .3 เลยมั้งคือพอมานั่งคิดด้วยความรู้ธุรกิจที่เรามีตอนนี้เนี่ยตอนนั้นคือแบบไม่น่าหยุดเลยอะมันเริ่มจากอะไรป่ะอ่ะการทำธุรกิจต้องมีซัพพลายเออร์
อ่า อ่า
กอชอบอ่านการ์ตูนใช่ป่ะแล้วกอก็ไม่ได้มีเงินซื้อการ์ตูนใช่ป่ะหน้าโรงเรียนมีร้านเช่าการ์ตูนกอก็ไปเช่าการ์ตูนเล่มละ 3 บาท
อืม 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 อืม
มาปล่อยเช่า แล้วก็เอาการ์ตูนมาบวกกับที่บ้านที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
อืม
ก็ปล่อยให้คนเช่าอันนี้ก็ทางหนึ่งแล้วใช่ป่ะก็มีวัตถุดิบเข้ามาก็คือจากมีซัพพลายเออร์เข้ามาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องไปไกลกว่านี้อีกไหม
ตอนนั้นเรื่องอะไรคือแบบขายได้ดีที่สุดอิโต้
อิโต้นักเตะเลือดกังฟู
อ๋อ
อ่า
ที่ก็จะเล่าก็คือว่าอันนี้คือการได้มาซึ่งวัตถุดิบทางหนึ่งแล้วของธุรกิจนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำอะไรได้อีกก็เลยมีคอนเทนต์เป็นของร้านตัวเองก็คือมีนักวาดก็คุณครูก็วาดเองด้วยแล้วก็ไอ้นิวเพื่อนก็วาดใส่กระดาษเนี่ยเอามึงเช่าไหมเอา3
อืม อ่า
บาทเอาอ่าน
ชอบการ์ตูนที่มึงวาดเลย
จ้า เช่าการ์ตูน แล้วทำไปรุ่งเรืองจนขนาดที่ว่าทุกคนน่ะมีหนังสือการ์ตูนตอนเรียนก็ชอบแบบนั่งเงี้ย
อืม
แล้วก็เปิดเปิดเปิดแล้วคุณครูก็มาสั่งปิด
มีเจ้าหน้าที่รัฐมาแทรกแซงทางธุรกิจ
เออไม่ได้จ่ายภาษีว่ะ
ถ้าก็มองย้อนกลับไปถ้าก็เป็นคุณครูอ่ะก็จะมาบอกแค่สั่งให้อย่าอ่านในห้องแล้วก็น่าจะมาส่งเสริมครูหน่อย
การเช่าอ่า
ภาพของคุณครูคือมองไปแล้วเด็กอย่างนี้หรือเปล่า
ครูก็ห้ามตรงนี้ไม่ใช่ครูมาห้ามเด็กที่มีหัวการค้า
เออ
ใช่ไหม
แต่มันเป็นกฎของโรงเรียนเลยนะว่าห้ามขายของ
ห้ามขายของ
เออใช่
ห้ามขายของแม้แต่ครูขายเดี๋ยวก็จะเล่าอันที่เหลือสั้นๆแล้วกันว่า
พวกมึงเล่าไปหมดแล้ว
มัธยมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วก็ตอนมหาลัยก็ไอที่พอจะได้เงินมาบ้างก็เป็นสันทนาการเขาก็จะมีจัดค่าย
เออ
อืม
ต่างๆอะไรเงี้ยก็ไปเป็นพิธีกรให้เขา
อืมอืม
อ๋อเออใช่ใช่
ก็ไปกับเขาเขาให้ทำ ของลูกค้าเจ้าไหนก็ทำ
อ่าอ่า
อ๋อนี่ยังเรียนไม่จบเลยเหรอตอนนั้นอ่ะ
ยังเรียนไม่จบตอนเริ่มทำยังเรียนไม่จบ
ก็คืองานพิธีกร
อืมเป็น่
ใช เป็นพิธีกรตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นคิดว่าเรียนจบแล้วนะตอนนั้นอยู่ปีอะไร
อืม
ปีสี่
อ๋อปีสี่แล้ว
อืม
ปีสี่
ปีสี่ก็ยังไม่จบไง
<laughs> ก็คิดว่าเรียนจบแล้วไงก็เลยถามว่าปีอะไร
ซึ่งตอนจบปีสี่ก็ยังไม่จบ
ตอนที่คนอื่นเขาจบกันแล้ว
ก็ยังไม่จบ
ยังไม่จบ ฉันไม่จบง่ายๆหรอกนะ
งานถัดมางานที่ 2หลังจากเรียนจบก็เป็น Community Manager ก็ได้ดูแลเว็บไซต์คือจอยระดา
อ่า ต้นจับจอย
ทำไมต้องชื่อจอยลดา
จอยมันคือสนุกไงระดามันดูชื่อเป็นผู้หญิง
ปราณีก็ชื่อผู้หญิง
จอยปราณีเอาไหมล่ะ